มันเดินไป ไม้ไผ่เนาะ มันก็ไม่นั่นเท่าไหร่
หลังจากนั้นหญิงไปอีกรอบนึงนะคะแต่ไม่ได้ไปผาที่นี่ไปทางภาคเหนือแหละไปทางปางไปทางบ้านลำไทย ไปทางดอยอินทนนท์ ไปทางบ้านกองมู ออกเชียงใหม่แล้วอ้อมมาออกแม่ฮ่องสอนเนาะแล้วก็มาออกเชียงใหม่ทางดอยอินทนนท์ ไปรอบนึง แค่นั้นแหละแต่นั้นมาก็ไม่ได้ไปอีกเลย แล้วพอตอนนั้นก็ได้ข่าวว่าน้ำท่วมเชียงราย
เอออันนี้ก็ไม่เคยไปอีกแล้ว
แต่ว่าชอบตรงที่ว่าดอกไม้ก็สวยเนาะ ดอกโตดอกเต็มกิ่งมากเลย ถึงพันก็ไม่ ที่ว่าดอกไม้ไม่สวยเอ้าคุณแหม่มไปแล้วตามไหม
อันนี้เป็น สระน้ำนะครับ สวยจังเลย ล้อมรอบด้วยดอกไม้สีเหลือง ทางเดินก็ <coughs> เพิ่งตัดหญ้านะครับ เดินนุ่มสบายมาก <coughs> มันเป็น บันไดขึ้น โอ้โห บันไดขึ้นชมวิวได้นะครับ ต้นคริสต์มาสสวยจริง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปบนบันไดนะครับ ดูบรรยากาศตรงนี้ สักหน่อยจากมุมสูงนะครับ ไม่รู้ว่าบันไดยัง ผุหรือยังเอายังพอไหว บันไดยังพอไหวนะครับ ผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เฮ้อ อย่าเพิ่งผุนะ โอ้ มุมนี้นะครับ ขั้นแรก ใช้ได้นะครับ เอาขึ้นไปอีกนะครับ <laughs> ยังบันไดเก่าๆก็ยังไม่พัง โอ้โห แจ่มเลยครับตรงนี้ มุมนี้สูงจากมุมสูง ภาพมุมสูงนะครับ สวนดอกไม้ ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ทางด้านนี้ เราเห็นบ่อน้ำอย่างเต็มๆนะครับ โอ้โห จากมุมนี้สวยกว่าเดินอยู่ข้างล่างอีกนะครับ นี่ <coughs> พาเดินไป พื้นแข็งแรงครับ ทำด้วยเหล็ก ประดับด้วยดอกไม้ โอ้โห มาขึ้นมาตรงนี้สุดจุดสุดท้ายนะครับ มองเห็นวิวตรงนั้นเขาจัดเป็นซุ้มต้นคริสต์มาส โอ้ มีประชาชนมาเริ่มมาเดินชม สวนนะครับ นู้นครับ บริเวณที่จอดรถสะดวกสบายมาก จอดอยู่ไกลๆ ที่กว้าง ดอกไม้ยังไม่บานเต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็ สักหน่อยคงจะดี นะครับ มุมนู้นนะครับ <coughs> อาจารย์วนิดากับยายต้อยครับ ถ่ายรูปอยู่ไกลๆ ครับ รายงานจาก สวนเกษตรมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ วันนี้วันที่ 1 เดือนธันวาคมนะครับ อากาศ เย็นสบายลมพัดเย็นดีครับ มีแดดออก ไม่ร้อนนะครับ จากมุมภาพมุมสูงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ